รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดย L'Oreal Follicare ในสังคมปัจจุบันนี้ รากวัฒนธรรมของไทยกำลังถูกทำลายด้วยคนในสังคม แต่ศรัทธาของหญิงชราผู้หนึ่ง ยังคงหวังว่า รากแห่งวัฒนธรรมไทยจะหยั่งรากยืนหยัดอย่างมั่นคงตลอด
นั่นศพเด็กใช่ไหม
ผมไปตามตำรวจก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมไปก็ได้พี่
เออให้ให้น้องเขาไปตามดีกว่าไปไป
เดี๋ยวๆไอ้หนุ่ม
ครับ
นั่นเขาดูอะไรกันน่ะ
ศพเด็กนะยาย
ฮะ
สงสัยพวกสาวใจแตกในซอยเรานี่แหละ ไปทำแท้งแล้วคงมาทิ้งไว้อะครับ เดี๋ยวผมรีบไปตามตำรวจก่อนหืมเหม็น
โอ้โหทำไม ให้เด็กสมัยนี้มัน ทำตัวเหลวไหลจริงๆนะ ไม่ไหวเลย อนาจใจจริงๆกับสังคมไทยจริงๆนะแม่สาย ไม่อยากจะเชื่อนะนะว่าจะได้เห็นได้ยินข่าวอะไรแบบเนี้ย ทั้งทำแท้งลูก ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ นี่วัฒนธรรมไทยเราเนี่ย มันเปลี่ยนไปหรือว่าจิตใจของคนในสังคมเนี่ยมันตกต่ำลงหรือยังไงฮะแม่สาย หนู เป็นเด็กเป็นเล็กอะเดินจูงมือกันแบบเนี้ยมันดูไม่ดีนะลูก
โถยาย นี่มันยุคไหนแล้วเนี่ย
ไม่ไหวเลยเด็กสมัยนี้
อ้าว ป้าสายกับยายชอยใช่ไหมคะ โอ้ยคิดถึงจังเลยอะไม่เจอกันตั้งนาน เดี๋ยววันนี้หนูมีธุระนัดแฟนไว้ เดี๋ยวต้องไปหาแฟนก่อนนะคะ แล้วไว้คุยกันวันหลังนะ
เมื่อก่อนนะสมัยเราเนี่ยนะเด็กจะเข้ามาทักผู้ใหญ่อะต้องยกมือไหว้จริงไหม
ใช่จ้ะ
แต่นี่อะไรกันฮะ จริตจะก้าเนี่ยกระเดียดไปทางเมืองนอกกันหมดเลยอ่ะ
แหมก็นางราตรีอ่ะมันได้ผัวฝรั่ง มันก็เลยทำตามรสนิยมผัวมันนะ
แต่เราเนี่ยเป็นคนไทยนะแม่สายยังไงเราก็ต้องรักษาวัฒนธรรมประเพณีของไทยเราไว้สิ
สิ่งที่จะเป็นเครื่องแสดงว่าข้าวนั้นจะงาม เขาบอกว่าข้าวดีก็ต้องดูว่าดินอยู่ที่ไหน ลูกศิษย์ที่เราเห็นเนี่ยจะรู้ว่าเป็นลูกศิษย์ของใครก็ต้องถามหาครูบาอาจารย์ เรียกว่าข้าวดีถามหาดิน ลูกศิษย์ดีก็จะถามหาครูบาอาจารย์ เช่นเดียวกันนะ ดังเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ว่าชาติไทยของเราเป็นยังไงก็ดูที่บุคลากรของชาติ ว่าเขามีการประพฤติทางกายทางวาจาทางใจในวัฒนธรรมของประเทศชาติอย่างไร เมื่อวัฒนธรรมเข้มแข็งชาติก็เข้มแข็ง เช่นเดียวกันคนไทยทั้งหลายก็อย่าลืมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของคนไทย อุตส่าห์คนรุ่นก่อนก่อนนู้นดูแลอนุรักษ์มาให้จนถึงรุ่นหลังของเรา ก็อย่าอกตัญญูต่อบรรพบุรุษ บรรพบุรุษอุตส่าห์เสียสละเลือดเนื้อกายวาจาใจทุกอย่างเพื่อที่จะอนุรักษ์ไว้ให้สำหรับชาวไทยของเรา ฉะนั้นบุตรกุลบุตรกุลธิดาทั้งหลายอย่าอกตัญญูต่อบรรพบุรุษของเราเลย วัฒนธรรมที่ดีของชาติเรายังมีอยู่เยอะแยะมากมาย ช่วยกันรักช่วยกันดูแลช่วยกันประพฤติปฏิบัติ และชาติไทยของเราจะขึ้นชื่อว่าเป็นอารยธรรมที่ดีงามชาติหนึ่งของโลก ข้าวดีถามหาดินลูกศิษย์ดีก็จะถามหาครูบาอาจารย์